สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองเจาะลึกแนวคิดที่เอ่อน่าสนใจมากๆกันนะครับ ที่เขาเสนอว่า การสร้างกิจวัตรยามเช้าเนี่ยใช้เวลาแค่ สอง นาทีเองเอ่ออาจจะเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าหลักการวิทยาศาสตร์ เบื้องหลังคืออะไร แล้วก็เอ่อเทคนิคเล็ก ๆ น้อยๆที่เขาว่าเนี่ยมันทรงพลังจริงหรือเปล่า
คุณกำลังฟัง Hack My Brain รายการที่เราจะใช้จิตวิทยา สมอง และข้อมูลวิทยาศาสตร์ มาอัปเกรดตัวเองในทุกด้าน
คือแก่นของเรื่องเลยนะฮะ เริ่มแค่ สอง นาที เขาบอกว่าไม่ต้องทำอะไรใหญ่โตเลย อย่างเช่น ปกติถ้าตื่นมาดื่มน้ำอยู่แล้ว ก็ลองเพิ่ม เพิ่มการทำสมาธิต่อไปอีก สอง นาที เทคนิคนี้เขาเรียกว่า habit stacking นะครับ หรือการซ้อนนิสัย ฟังดูง่ายนะ แต่คำถามคือมันจะสร้างความแตกต่างได้จริงเหรอครับ กับเวลาแค่นี้
อืม ประเด็นเรื่องเวลาเนี่ยก็น่าสนใจนะคะ แต่ว่าจริง ๆ หัวใจของการสร้างนิสัยเนี่ย มันคือการทำซ้ำต่างหากค่ะ ในแหล่งข้อมูลเขามีการอ้างอิงถึง American Journal of Psychology ด้วยนะคะ ที่ชี้ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ต้องใช้เวลาถึง หกสิบหก วันเลยนะ กว่านิสัยใหม่มันจะฝังรากลึกไปเลย ส่วนเทคนิค habit stacking ที่ว่าเมื่อกี้ มันคือการเอาพฤติกรรมใหม่ที่เราอยากทำไปผูกกับสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเป็นประจำ เหมือนแบบต่อตู้รถไฟขบวนใหม่เข้ากับขบวนเดิมนะคะทำให้เราต้องออกแรงเข็นมากนัก ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่หนังสือ Atomic Habits อะค่ะ ที่ถูกอ้างถึงในแหล่งข้อมูลเหมือนกัน เขาแนะนำไว้เช่นแบบ วางหนังสือไว้หัวเตียงเลย หรือตัดสินใจว่าจะอ่านทันทีหลังแปรงฟันเสร็จอะไรแบบนี้ การเริ่มต้นเล็กๆ แบบนี้แหละค่ะ คือเหมือนเราหลอกสมองให้เริ่มนิดนึง แล้วเดี๋ยวแรงเฉื่อยมันจะพาเราไปต่อเอง
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันเหมือนลดแรงต้านเริ่มต้นเนาะ งั้นใน สอง นาทีที่ว่าเนี่ย เราพอจะทำอะไรที่เป็นรูปธรรมได้บ้างครับ ตามที่แหล่งข้อมูลเขาแนะนำมา
มีหลายอย่างเลยค่ะที่ทำได้จริงแล้วก็ส่งผลดีด้วยนะคะ อย่างแรกเลยที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นมากๆ คือการรับแสงธรรมชาติยามเช้าค่ะ แค่เปิดหน้าต่างหรือเดินออกไปรับแสงแป๊บเดียว สอง นาทีเอง มันช่วยรีเซ็ตนาฬิกาชีวภาพเราได้เลย ลดฮอร์โมนเมลาโทนินที่ทำให้เราง่วงๆอะค่ะทำให้เรารู้สึกตื่นตัว สดชื่นขึ้น อารมณ์ดีขึ้นด้วย แล้วก็มีอ้างอิง study ด้วยนะคะ ว่ามันส่งผลดีกับความเครียดด้วยนะ อันนี้อาจจะเป็นจุดแบบจุดคานงัดที่ง่าย แต่ทรงพลังมากอย่างหนึ่งเลยค่ะ
โห จากปรับร่างกายด้วยแสงแล้วก็มาสู่การปรับความคิดได้ด้วย
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลเขาก็แนะนำต่ออย่างการเขียนบันทึกสั้นๆ อาจจะแค่จดสิ่งดีๆ ที่เจอความรู้สึก หรือเป้าหมายสำคัญของวันนั้น ใช้เวลาแค่ สอง นาทีเอง ก็ช่วยเคลียร์ความคิดได้นะคะ จัดลำดับความสำคัญได้ดีขึ้น หรือว่าจะเป็นการทำสมาธิสั้นๆ ก็ได้ค่ะ แค่จดจ่อกับลมหายใจแค่ สอง นาทีเนี่ย ก็ช่วยลดความฟุ้งซ่านได้เยอะเลยทำให้สมองปลอดโปร่งขึ้น หรือแม้แต่การออกกำลังกายเบาๆนะคะ แค่ยืดเส้นยืดสายหรือเดินไปมาในบ้านนิดหน่อย ก็ช่วยกระตุ้นการหลั่งเอนโดรฟิน ช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นได้เหมือนกันค่ะ ทั้งหมดนี้คือเป็นกิจกรรมสั้นๆ ที่ทำได้ทันทีเลย
ฟังดูดีเลยครับ แต่จุดที่ผมว่ามันน่าทึ่งมากๆ คือ แหล่งข้อมูลเขาย้ำว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องเวทมนต์อะไรเลยนะ แต่มันคือการฝึกฝนแล้วก็การเปลี่ยนแปลงจากจุดเล็กๆ มีการยกตัวอย่างที่แบบเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมาก อย่างการเก็บที่นอนตอนเช้าเนี่ยครับ
ใช่เลยค่ะ การเก็บที่นอนหรือการทำสิ่งเล็กๆ ง่ายๆ พวกนี้สำเร็จในตอนเช้านะคะ มันสร้างความรู้สึกที่เรียกว่า small wins หรือชัยชนะเล็กๆ ซึ่งมันสำคัญมากๆ เลยนะ มันเหมือนเราเติมน้ำมันให้กำลังใจตัวเองไปทีละนิดทีละนิดทำให้เกิดแรงจูงใจที่จะทำสิ่งอื่นๆ ต่อไปได้ พลังมันมาจากการสะสมความสำเร็จเล็ก ๆ นี่เองค่ะ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบ ปึ้งพลิกฝ่ามือ นอกจากนี้การจดเป้าหมายแม้จะสั้นๆ ก็ตามนะคะ มีผลการศึกษาที่เขาอ้างถึงในแหล่งข้อมูลด้วย ว่ามันช่วยสร้างกรอบความคิดที่ชัดเจนขึ้นจริง ๆ เพิ่มโอกาสสำเร็จได้จริง ซึ่งก็จะนำไปสู่การเป็นคนที่ทำงานอย่างมีแบบแผนมากขึ้นในที่สุดค่ะ
อื้อหือฟังดูเชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะครับ เหมือนในเรื่องเล่าประกอบของเพื่อนชื่ออนันต์ในแหล่งข้อมูลเลยนี่ครับ ที่เขาบอกว่าชีวิตดูมีพลังขึ้น มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น หลังจากเริ่มทำกิจวัตรยามเช้าเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ อย่างออกกำลังกายทำสมาธิหรือจดบันทึก แสดงว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเริ่มจากก้าวเล็ก ๆ ที่สม่ำเสมอจริง ๆ นะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ดังนั้นแก่นที่เราได้จากการเจาะลึกข้อความนี้จริง ๆ ก็คือ การลงทุนเวลาเพียงน้อยนิดในตอนเช้า แต่ทำอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ โดยใช้เทคนิคที่มีหลักการรองรับอย่าง habit stacking หรือการปรับสิ่งแวดล้อมเล็ก ๆ น้อย ๆ มันสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดได้จริง ๆ นะคะ
เป็นแนวคิดที่เอ่อทรงพลังมากเลยครับ จากแค่ สอง นาทีในตอนเช้าเนี่ยนะ
ทีนี้คำถามที่น่าสนใจต่อจากนี้อาจจะไม่ใช่ว่าเทคนิคนี้มันได้ผลจริงหรือเปล่า แต่คือเมื่อเราเข้าใจถึงพลังของการเริ่มต้นเล็กๆ แบบนี้แล้วเนี่ย มีความพร้อมแค่ไหนที่จะลองจัดสรรเวลาสักสองนาทีในตอนเช้า มาใช้เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในแบบของตัวเองดูบ้าง ความท้าทายจริง ๆ อาจจะอยู่ที่การตัดสินใจเริ่มทำสิ่งเล็ก ๆ นั้นเท่านั้นเองค่ะ
ทุกครั้งที่คุณเข้าใจสมองตัวเองมากขึ้น คุณก็เข้าใกล้เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองมากขึ้นเหมือนกัน ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ กดติดตาม Hack My Brain ไว้นะครับ แล้วเราจะปลดล็อกสมองไปด้วยกันในทุกตอน